โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ สี่เลนถนนสี่เลนนะครับ เราก็จะมาทำการถ่าย mv เพลงของพี่เอ็กต้านะครับ นี่ก็คือพี่เอ็กต้าครับรออยู่นู่นแล้วครับ นี่ครับพี่เอ็กต้าครับ <laughs> ครับพี่เอ็กต้าก็อยู่นู่นนะครับ นี่ก็คืออาจารย์ทิวนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเอ่อ กำลังจะนี่ครับ นี่คือพระเอก mv นะครับ นี่ครับ พี่เอกตานะครับ เอ่อ ก็
เราดูแล
อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับ ที่ทาง
ดูแล
ช่องทางช่อง YouTube
กัน
ซาไกเรคคอร์ดนะครับ
บ่มีแฮง
นะครับ ก็กำลังจะเริ่มถ่ายกันนะครับ กับเพลงของพี่เอ็กต้านะครับ
แนมออกไปจนสุด สายตา แนมออกไปจนสุด สายตา แค่ได้เห็นหลังคาหัวใจก็แทบสิวาย โอ้ ห้องอีหยังกันสู
ครับก็ เราก็เป็นผู้ถ่ายเบื้องหลังนะครับ ครับก็อยู่กับ เจ้าเอ่อนี่คือลูกของอาจารย์ทิวนะครับ กับเมียอาจารย์ทิวครับ
น้องสาว
ครับเออครับ
หักเสียงเนาะ
เราไปดูกันนะครับ
แนมออกไปจนสุด สายตา แค่ได้เห็นหลังคาหัวใจก็แทบสิวาย โอ้ ห้องอีหยังกันสู ผู้บอกคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดตายสุด ลงกับหมองตอนน้องเข้าบายสีสิเป็นของเขาอีหลีติผู้สาวอ้ายล่ะครับ
ผมก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเทคนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ เราก็จะไป ถ่ายตรงอื่นครับ ตรงนู้นครับ ตรงป่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเออป่า
โอเค
เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ อาจารย์ทิวครับ
ไหนครับ
ข้างหลังครับ ที่เราจะไปถ่ายตอนอีกตอนครับ
เอ่อต้นคอมมิวนิสต์ครับหญ้าคอมมิวนิสต์ ป่าคอมมิวนิสต์
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ครับ มันเป็นหญ้าดอกนะครับ เป็น
อ๋อนั่นดิ
นี่ครับ มันเป็นหญ้าอันนี้ครับนี่
หญ้าคอมมิวนิสต์
นี่มันเป็นดอกอันนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่หญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าคอมมิวนิสต์มันจะเขียวๆครับ
มัน
งั้นเราก็ไปดูกันต่อเลยนะครับ
เอ่อ
แนมออกไปจนสุด สายตา เห็นแต่ก้อนขี้ฟ้าผ่านมาน้ำตา ของอา ห้องให้ยัง คำลายเขาได้สุขสมใจบ่ได้สิมา ใหญ่ ดี สุด ลงกับหมองตอนน้อง
ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ
ระวังเหยียบกับหนูเพิ่นเด้อ
เราก็จะ ทำการลงไปครับ นี่ครับ
ฮ้อน
อาจารย์เอ็กต้านะครับ
ฮ้อนครับผม
ครับ
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนนะครับฮ้อน
<laughs> ก็เป็นเอ่อ อาจารย์นะครับ อาจารย์ของผมนะครับ ผมซึ่งผมจะ ทำการไปฝึกร้องเพลงกับอาจารย์เอ็กต้านะครับ นี่ก็คือ ที่ที่เราจะมาถ่ายต่อนะครับ ครับ ก็คือเอ่อ จะประมาณนี้ครับ
เออโอ้โหข้างนี้ มันก็ได้แป๊บนึงนะ
ก็จะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรนะครับ
ฮะเดี๋ยวบอกว่าเช็คเบิ่งสิ
มันเป็นต้นลำๆแบบนี้ครับ
กูอยากรู้ว่าทางนี้มันสิมืดปานใดซั่นนะ
มันเป็นแบบคล้ายๆป่าที่เขาแบบเอาไว้ดักหนูครับ เอาไว้
เออทางเอาทางนี้ก่อนทางนี้แจ้ง
ล่อหนูมายิงมายิงหนูประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวสิก่อน
ก็เลยอันนี้ครับ ก็เลยบอกครับ
มามาดูอันนี้ป้านี่มาดูแม่นบ่
เอ่อ อันนี้ก็คืออาจารย์เอกตามาดูครับ เพิ่นพามาเด่นสุญญามาพามายิงหนูครับ เหมือนได้ว่างๆหลังจากว่ามีงานครับกับพากันมายิงหนูนะมื้อนี้ครับ
อ่า พยายามอันอยู่พุ่นเด้อ
ว้าว
เข้าไปในบ่ยางยางออกมา
หมูปลาผมผม ให้ผมอาจารย์มาบอกผมผม
ครับก็จะประมาณนี้นะครับเฮาก็สิ
กูว่าสิ
ไปไทยกันต่อเลยนะครับ
เรียกเด้กูว่าสิเว้าตอนนี้นะว่าไอ้จ้าอยากได้แบบหล่อๆหรืออยากได้แบบอันเศร้าให้
ไป กำลังติวครับกำลังติวครับ
หน้า ว่าสิให้ใส่อันสุดอันเฮ็ดเวียกมาที่แรก
กำลังติวกับเอ่ออาจารย์เอกตาครับอาจารย์ทิวครับอาจารย์เอกตาครับก็คืออาจารย์ทิวเพิ่นเป็นคนฝึกผ้าถ้ำครับอาจารย์เอกตานี่คือนักร้องครับ
โอ้ยบ่ผู้เว้าหยอก
เอ่อก็ เราจะมาสาธิตเอ่อการ เล่นยังไงให้สมบทบาทนะครับกับ เอ่อ ให้อาจารย์เอ็กต้าดูนะครับ ให้อาจารย์เอ็กต้าจับกล้องให้ดูนะครับ
อ่าอ่า
สุด ลงกับหมอง ตอนน้องเข้าบายสีสิเป็นของเขาอีหลีติ
เออ
ผู้สาวอาย
อ่าไปเล่นเอาเองครับ
เออก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เออก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เล่นให้อาจารย์เอ็กต้าดูเป็น นิดนึงนะครับ ก็โอเคครับไปดูกันต่อเลยครับ
ยางเลยครับยางเลย
แนมออกไปจนสุด สายตา แค่ได้เห็นหลังคาหัวใจก็แทบสิวาย โห ห้องเอียงกันสู หูบ่คนอยู่ทางนี้ใจสิขาดตายสุด ลงกับหมองตอนน้องเข้าบายสีสิเป็นของเขาอีหลีติ ผู้สาวอายประคับประคองใจตัวเองด้วย
ก็เริ่มไป จะได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็กำลังนะครับ <coughs> ฉากต่อไปนะครับ
แนมออกไปจนสุด
Professional มากเลยครับ
ตา เห็นแต่ก้อนขี้ฟ้าผ่านม่านน้ำตา
ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กล้องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ยัง คำลายเขาได้สุขสมใจบ่ได้สิมา ใหญ่ เด สุด ลงกับ
ครับเรา ก็ไป ดูอีกทีนะครับ ตอน จะลง YouTube แล้วนะครับ ก็จะลงเป็นเพลงแล้ว ก็ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
ดูแล กัน